อืมพูด
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็น้องๆ ชาว KTC ทุกคนเลยนะคะ เนื่องในโอกาสที่แก้ม ออกจากบ้านเดอะสตาร์มา6 เดือนแล้วนี่ วันนี้มีเค้กมาเซอร์ไพรส์กันด้วยนะคะ แล้วก็ที่ได้เค้กอีกอย่างหนึงก็เพราะว่าพรุ่งนี้วางแผงอัลบั้มแล้ววันที่ 28 ตุลาคมนะคะ ก็เป็นการฉลองอัลบั้มใหม่ของแก้มด้วยนะคะ ยังไงก็ ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้แก้มอย่างนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ซื้ออัลบั้มของจริงด้วยนะคะ 6 เดือนใช่ไหมคะ 6 เดือนนั้นคนละ6อัลบั้มแล้วกัน <laughs> ล้อเล่น แค่ซื้อของจริงแค่เป็นกำลังใจให้แก้มอย่างนี้ตลอดไปแก้มก็รู้สึกมีความสุขมากๆแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนแก้มนะคะ วันนี้แก้มรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เค้กนะคะ เพราะว่า
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้กินเค้กมานาน <laughs> ไม่เกี่ยว
ขอร้องเถอะ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รักแก้มแล้วก็เชียร์แก้มมาตลอดค่ะ
เนี่ยจะหมดเล่มละ
ขอบคุณค่ะ แต่ว่า
ยัง
ยัง
กดแล้วยังอ่ะ
ยัง
ยังยัง
แต่ว่านี่ค่ะ มีอะไรแปลกใหม่ไหมทุกคนเห็น ขอได้ค่ะพี่คะ ยาวขนาดนี้ ขาย กี่อัลบั้มเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
นับไม่ถ้วนเลยอ่ะ
นับไม่ได้ค่ะพี่ ก็ขอให้ทุกคนซื้อกันจนแก้มมียอดขนาดนี้ เวอร์ไปไหม แค่นี้ก็พอค่ะ พี่พับมาหนึ่งอัน หนึ่งอันพอ แค่นี้ก็พอ
อีก
เอาอีก เอาอีกอันก็ได้อะ
พับให้หมดเลย
เอาพี่ แค่นี้พอนะ ค่ะ ขอเท่านี้ค่ะ หัวเราะทำไม โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคน
ระวังระวังเค้ก
เค้กจะตกเพราะว่าพวกพี่ๆที่ยืนแถวนี้ค่ะ
มาเดี๋ยวพี่รับคนแรก
จะโดนปาหน้าแล้ว ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย